สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ประจำเดือนพฤษภาคม 2566 หรือปี 2023 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่ใบใหญ่เข้ามาสถิตอยู่นะคะ ในตำแหน่งของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะ เรื่องของความสามารถ เรื่องของโอกาส หรือการเริ่มต้น หรือทักษะต่างๆนะคะ ก็ค่อนข้างโดดเด่นนะ แล้วก็เข้ามาส่งเสริมดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนมากๆนะคะ แล้วเดือนนี้นะยังเห็นอิทธิพลของไพ่นะคะ การเดินทางด้วยนะคะ หรือว่าในเรื่องของข่าวดีต่างๆนะยังเข้ามานะคะทำให้คนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยยังสามารถสร้างโอกาสใหม่ๆ จะเป็นเดือนที่เราต้องปรับเปลี่ยนแก้ไขทำให้เกิดสิ่งใหม่นะคะ หรือต้องสร้างโลกใบใหม่นะคะ ที่ดีมากกว่าเก่าสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนด้วยนะคะตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายตำแหน่งนี้ดีมากๆ หน้าที่จะเข้ามาสร้างโอกาสนะคะ หรือทำให้เกิดการเริ่มต้นงาน หรือมีการเรียนรู้ฝึกฝนอบรมงานในช่วงนี้นะในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง อาจจะมีอิทธิพลของไพ่นะคะ ที่ต้องลงไปเรียนรู้งานบ้าง หรือลงไปในเรื่องของการทำงานให้ละเอียดรอบคอบแหละ หรือผู้ใหญ่ในตำแหน่งที่เป็นผู้หญิงเนี่ยอาจจะเข้ามาจี้เรื่องงานบ้าง เร่งเรื่องงานบ้างนะคะ แต่ถือว่ายังไงก็เป็นตำแหน่งที่ส่งผลดีกับเรื่องงานหรือธุรกิจแน่นอนนะคะตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีการต่อเติมซ่อมแซมบ้างเล็กน้อย แต่เป็นการต่อเติมที่มันอาจจะทำให้เกิดประโยชน์กับเรื่องของการดำเนินธุรกิจนะคะ หรือเรื่องของการติดต่อธุรกิจนะคะ ให้ตัวบ้านนะคะ หรือตัวร้านเนี่ยมีเรื่องของความ คล่องตัวนะกับเรื่องของการทำงาน หรือว่าเรื่องของการติดต่อมากยิ่งขึ้น หรือลูกค้าสามารถเข้ามาติดต่อธุรกิจการงานได้ง่ายมากขึ้น อันนี้มองว่าตำแหน่งของตัวบ้านนี่ยังเป็นตำแหน่งที่ส่งผลดีแล้วตัวร้านด้วย ก็ยังมีลูกค้าเข้ามาติดต่อในเรื่องของการซื้อสินค้านะคะ หรือเข้ามาอุดหนุนนะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องต้องระวังจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันนะคะ โดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับคุณสุภาพสตรีนะ หรืออาจจะมีเรื่องของอารมณ์นะคะ หรือความคิดที่ไม่ตรงกันบ้างนะคะ อันนี้ให้ไปปรับในตำแหน่งของบริวาร เดือนนี้นะคะ จะต้องระวังปัญหาเรื่องของบริวารนะคะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยต้องไปพูดคุยกับเรื่องของบริวารให้ชัดเจน โดยเฉพาะเรื่องเงื่อนไขเรื่องของสัญญาต่างๆ โดยเฉพาะสัญญางาน อันนี้ต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะคะ แล้วก็ถ้าบริวารทำงานมากจนเกินไป หรือมีความรับผิดชอบเยอะจนเกินไป คนที่เกิดวันพุธกลางคืนอาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือด้วยนะคะ หรือว่าไปสร้างในเรื่องของแรงจูงใจทำให้คนที่เป็นบริวารเนี่ยอยากจะทำงานมากขึ้นนะคะ หรือมีความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะบางคนที่มีการขยายธุรกิจด้วยนะคะ หรือว่ามีการทำธุรกิจเสริมเข้ามาอีก บริวารก็อาจจะรับงานหนักจนเกินไป ตรงส่วนนี้เราก็ต้องไปคุยนะ หรือว่าในเรื่องของแรงจูงใจเรื่องการเงินเรื่องผลประโยชน์เรื่องผลตอบแทนเนี่ยอาจจะต้องมีบ้าง ในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะ จะเป็นเดือนที่กำลังนะคะ มีความรับผิดชอบเรื่องงาน หรือกำลังนะคะ ที่จะเรียนต่อหรือกำลังที่จะไปสอบนั่นแหละนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องนี้บ้างนะคะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนก็ต้องลงไปให้กำลังใจนะคะ แล้วก็เข้าไปช่วยเหลือด้วยนะ ก็ยังถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ลูกหลานยังเกิดความขยันอยู่นะคะ และตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานอาจจะมีปัญหาจุกจิกกวนใจบ้างนะแต่ถือว่ายังเป็นตำแหน่งนะคะที่ยังเข้ามานะคะทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีเพียงแต่ต้องรู้จักกระตุ้นงานนะหรือว่าเพื่อนนี่อาจจะไม่ค่อยทำงานก็ได้คนที่เกิดในช่วงวันนี้นะคะก็ต้องเข้าไปพูดคุยแหละหรือต้องกระตุ้นนะคะหรือทำให้เพื่อนนี่นะคะมีความรับผิดชอบที่มากยิ่งขึ้นเพื่อนอาจจะบ่นเยอะก็ได้อันนี้เราก็ต้องไปปรับกันและตำแหน่งของการช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะต้องมองว่าเดือนนี้นะคะคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ยอาจจะคิดเรื่องของการเงินเรื่องของการลงทุนไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกนะคะว่าในเรื่องของปัญหาด้านการเงินจะมีโอกาสที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีแน่นอนเพียงแต่ว่าในช่วงนี้อยากให้วางแผนเรื่องของการใช้จ่ายนะคะให้มากๆหน่อยนะคะต้องมองว่าเรื่องของการทำงานเนี่ยไพ่10ไม้ขึ้นมางานหนักงานเหนื่อยแหละหรือมีความรับผิดชอบเยอะแต่อิทธิพลของไพ่ความสามารถหรืออิทธิพลของไพ่ที่ดีเข้ามาเยอะนะคะก็ถือว่ายังไงเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่เกิดโอกาสแน่นอนอาจจะมีปัญหาให้ต้องปรับเปลี่ยนให้ต้องแก้ไขบ้างแต่เป็นปัญหาที่ทำให้เกิดโอกาสเพิ่มมากขึ้นและทำให้ส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของอารมณ์เรื่องของความใจร้อนนะคะต้องไปควบคุมนะคะมองว่ายังเป็นเดือนที่เราต้องมุ่งมั่นหรือใช้ทักษะกับเรื่องของการทำงานอย่างเต็มที่ก็จะทำให้เกิดประโยชน์แน่นอนส่วนเรื่องของการเงินเดือนนี้ขึ้น7เหรียญอยู่แล้วการเงินก็ยังเป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดีแต่ตำแหน่งของการเตือนยังเตือนเรื่องของการหมุนจ่ายเงินอยู่ฉะนั้นนะคะในช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของการหมุนจ่ายเงินหรือไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินนะถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยงถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้นะก็ควรมีสัญญานะคะหรือว่ามีเรื่องของทรัพย์สินมาค้ำประกันนะคะแต่ถ้าคนที่เกิดวันพุธกลางคืนมีความคิดจะไปยืมเงินคนอื่นเขาอะนะคะก็มีโอกาสที่จะได้แต่อาจจะเป็นเรื่องของการให้ยืมระยะสั้นๆนะคะซึ่งก็มีโอกาสจะทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยนะก็ไม่ได้แย่อะไรเพียงแต่เตือนเรื่องของการใช้จ่ายนะโดยเฉพาะในตำแหน่งของญาติพี่น้องคู่ครองคนรักหรือเรื่องลูกเรื่องบริวารเนี่ยนะคะอาจจะเข้ามาสร้างปัญหาการเงินให้กับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนได้แต่ถือว่าเดือนนี้ขึ้นไพ่7เหรียญฉะนั้นการเงินดีอยู่แล้วขอให้บริหารในเรื่องของการเงินให้ดีนิดนึงเดือนนี้นะคะถามว่ามีโอกาสถูกหลอกถูกโกงด้านการเงินไหมยังเห็นอยู่นะฉันยังต้องระวังหรือตรวจสอบเอกสารด้านการเงินให้ดีนะคะส่วนเรื่องของความรักนี่ต้องมองว่าคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะแต่ยังเป็นความรักที่ยังต้องระวังเพราะอาจจะมีปัญหาการคบซ้อนนะคะหรือคนที่เข้ามาอาจจะมีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้วฉะนั้นคนโสดต้องระวังส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ต้องระวังปัญหาเรื่องมือที่3นะคะแล้วก็คู่ครองคนรักอาจจะมีเรื่องของการนอกใจบ้างนะคะหรือว่าไม่ค่อยนะให้ความสำคัญกับเรื่องของความผิดของตัวเองเท่าไหร่โดยเฉพาะในเรื่องของการนอกใจเนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาอันนี้ต้องระวังนิดนึงฉะนั้นเดือนนี้ถือว่ายังรักกันไหมยังรักกันแต่ว่าขอให้ไปปรับกันนะจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ดีมากขึ้นสุขภาพร่างกายก็อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็มีอาการปวดกระดูกไขสันหลังรวมถึงนะคะเรื่องของการปวดเหงือกปวดฟันนะคะช่องท้องกระเพาะอาหารไม่ค่อยดีนะคะการทำงานของนะคะไต ถุงน้ำดีท่อน้ำดีกระเพาะปัสสาวะอาจจะอักเสบนะคะคุณสุภาพสตรีในช่วงล่างมดลูกคุณสุภาพบุรุษก็เหมือนกันนะคะอวัยวะสืบพันธุ์นะคะฉะนั้นจะต้องแบบดูแลหรือทำความสะอาดให้ดีหรือต้องรู้จักนะคะดูแลใส่ใจตัวเองให้มากหน่อยเรื่องของการพักผ่อนเรื่องของการดื่มน้ำให้เพียงพอต่อวันเป็นสิ่งที่จำเป็นยังเห็นอิทธิพลของไพ่ที่อาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการผ่าตัดด้วยฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องดูแลตัวเองให้มากหน่อยนะคะแล้วก็หาเวลาไปตรวจสุขภาพหาเวลาไปทำบุญนะคะไปสะเดาะเคราะห์นะคะจะทำให้ดวงชะตาดีมากขึ้นโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนด้วยเรื่องของการร้อนในต่างๆนะก็มีโอกาสที่จะเข้ามาเช่นเดียวกันแล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนอย่างเดียวนะสุขภาพร่างกายของญาติพี่น้องคู่ครองคนรักนะคะแล้วก็เรื่องลูกเรื่องบริวารเนี่ยอาจจะมีปัญหาสุขภาพนะฉะนั้นต้องไปดูแลใส่ใจกันให้มากที่สุดเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละช่วงอายุนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดในช่วงอายุ 20-23 ปีต้องกระตุ้นกับเรื่องงานแล้วก็ต้องระมัดระวังเดือนนี้จะมีคนเข้ามานะคะขัดแข้งขัดขาหรือสร้างปัญหากับเรื่องของการทำงานให้โดยเฉพาะอาจจะมีศัตรูแอบแฝงนะคะหรือว่าปัญหากับคุณสุภาพสตรีเนี่ยนะคะต้องระวังนิดนึงไม่งั้นเรื่องของการทำงานจะเติบโตยากแล้วก็ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ลดความขัดแย้งลดอีโก้ลงส่วนเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเยอะฉันยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินแล้วก็อาจจะมีปัญหากับคุณสุภาพสตรีด้านการเงินด้านผลประโยชน์ด้วยส่วนเรื่องของความรักคนโสดนี่มีคนเข้ามาคุยแต่ว่ารักยังมีปัญหารักมีอุปสรรคนะคะโดยเฉพาะจับไปรักคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วหรือในเรื่องของการคบหากันนะคนที่เข้ามาคบหาก็จะมีการคบซ้อนนี่ต้องระวังส่วนคนที่มีคนรักอยู่แล้วนะคะต้องระวังปัญหาเรื่องมือที่3นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะอายุ 24 ปีงานหนักงานเหนื่อยมากเดือนนี้นะคะมีความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นงานหลักหรืองานเสริมนี่มาหมดเลยนะฉันต้องอดทนกับเรื่องของการทำงานนิดนึงคนไหนที่กำลังนะคะจะ ไปสมัครงานหรือจะไปลงทุนอะไรอยากให้อ่านเอกสารนะคะในเรื่องของการทำงานให้ดีไม่อย่างนั้นน่ะในเรื่องของสัญญางานต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์เท่าไหร่ในช่วงเดือนนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราดูละเอียดแล้วแล้วก็เป็นช่วงที่ฝึกฝนอบรมงานหรือว่าต้องเรียนรู้งานเนี่ยขอให้อดทนแล้วกันมองว่ามันจะเกิดโอกาสที่ดีนะคะส่วนเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายเยอะฉันยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินโดยเฉพาะเอกสารด้านการเงินต่างๆต้องตรวจสอบให้ละเอียดส่วนเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดต้องมองว่าไม่เด่นนะอาจจะมีคนเข้ามาคุยแต่ยังเป็นความรักที่พัฒนายากนะคะแล้วก็เป็นความรักที่ไม่ได้เปิดเผยด้วยนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็จะมีปัญหานะคะแล้วก็มีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ต้องไปปรับกันมากๆคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 25-26 ปีเดือนนี้ถือว่าเด่น นะคะกับเรื่องของการทำงานนะคะแล้วก็อาจจะมีช่องทางเพิ่มกับเรื่องของการลงทุนด้วยอาจจะเป็นเดือนนะคะที่มีเรื่องของการปรับปรุงบ้านให้เป็นร้านค้าหรือมีการทำธุรกิจด้านสื่อออนไลน์อาจจะมีเรื่องของการเปิดกิจการใหม่เปิดร้านใหม่นะคะหรือคนที่ทำงานประจำนะคะก็ถือว่าการทำงานยังมั่นคงหรือได้รับในเรื่องของความชื่นชมนะส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีนะคะส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีเสน่ห์มากๆแต่มีดวงที่จะพบรักนะคะหรือมีคนเข้ามาพัฒนา แต่ก็ต้องตรวจสอบเหมือนกันว่าคนที่เข้ามาเขามีคู่หรือยังนะคะ ถ้าโสดคบได้เลย ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา ถ้าเดือนนี้เป็นเดือนที่วางแผนที่จะแต่งงานหรือไปฮันนีมูนถูกโฉลกนะคะ หรือว่าไปร่วมงานมงคลต่างๆด้วยนะคะ แต่ถ้าเดือนนี้ความรักยังเงียบๆอยู่นี่ต้องระวังเรื่องของมือที่3ค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุนะคะ 27-28 ปีดวงเด่นเรื่องงาน เป็นเดือนที่มีความมุ่งมั่นกับเรื่องของการติดต่อธุรกิจการงาน หรือการร่วมงานการประสานงานต่างๆ ค่อนข้างเกิดโอกาสมากๆ ฉะนั้นถือว่าการทำงานดี การเงินนี้รายได้มาจากงาน ถือว่าการเงินยังส่งผลดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะ แต่เป็นความรักที่ต้องใช้เวลา ต้องคบหากันให้เกินนะคะ 1 เดือนนะคะ ถึงจะชัดเจน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ เป็นความรักที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน แต่ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลานะคะ เติมความหวานให้กัน เราก็ต้องหาเวลานะ ไปเติมความหวานให้กับชีวิตรักชีวิตคู่ด้วยนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างอาจจะยุ่งกับเรื่องงานด้วยนะ ฉะนั้นต้องหาเวลานะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 29 ปีนะคะ เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นนะ อาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้น เรื่องของการไปฝึกฝนอบรมงานนะ หรือว่ามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วย รวมถึงบางคนมีเรื่องของการเดินทางระยะใกล้ๆนะคะ หรือว่าเดินทางทั้งในและต่างประเทศนะคะ ฉะนั้นก็ถือว่าดวงชะตาเนี่ยในเรื่องของการทำงานหรือโอกาสต่างๆน่าที่จะเข้าหา ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ยังส่งผลในด้านดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดมีคนเข้ามาคุยค่ะ แต่ยังเป็นความรักที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ต้องการผูกมัด ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน แต่อยากให้หาเวลาใกล้ชิดกันนะคะ หรือหาเวลาไปทำกิจกรรมไปท่องเที่ยวด้วยกันด้วย จะทำให้เรื่องของความรักนะคะ มีความนะคะเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นค่ะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุ 30-33 ปีนะคะ ถ้าทำงานด้านการเงินบัญชีสินเชื่อมองว่าถูกโฉลกนะคะ แต่คนที่ไม่ได้ทำงานด้านนี้อาจจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างยุ่ง เพราะอาจจะมีเรื่องของธุรกิจหรือความรับผิดชอบนะคะ ที่ค่อนข้างเยอะนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของการทำงานยังต้องละเอียดรอบคอบให้มากที่สุด โดยเฉพาะบางคนเนี่ยมีเรื่องของการทำงานที่กำลังอยู่ในช่วงฝึกฝนอบรมงานนะ ก็ต้องให้เวลานะคะ กับเรื่องของการทำงานอย่างเต็มที่หรือต้องเรียนรู้ให้ได้มากที่สุดด้วย มองว่าปัญหาช่วงนี้มันคือโอกาส มันก็จะยุ่งๆอยู่แค่2เดือนนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ มองว่ายังเป็นเดือนที่หมุนจ่ายเงินเยอะ แต่ถามว่าปัญหาเรื่องของการเงินจะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีแน่นอนนะคะ รวมถึงนะคะอาจจะมีคนเข้ามาขอหยิบยืมเงิน อันนี้ต้องรอบคอบหรือทำให้เป็นระบบระเบียบมากขึ้น ก็ควรหลีกเลี่ยงแหละ แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องมีสัญญาทรัพย์สินมาค้ำประกัน แล้วก็ต้องให้ยืมแค่สั้นๆ แต่ถ้าในกรณีที่จะไปยืมเงินคนอื่นเขาอะนะคะ ถามว่าจะยืมได้ไหมยืมได้ ก็จะเป็นการให้ยืมระยะสั้นๆเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าไม่ได้มีการหยิบยืมแหละ แต่เป็นเรื่องของการเงินก็อีก2เดือน การเงินจะมีข่าวดีหรือมีการเปลี่ยนแปลงที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะอาจจะเป็นช่วงที่ทดลองคบกันอาจจะมีความคิดที่อยากจะไปลองไปเที่ยวกันอะดูซิว่ามันสามารถเป็นความรักที่พัฒนาได้ไหมนะคะก็ถือว่าความรักก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาอาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันโดยเฉพาะเรื่องการเงินอันนี้ให้ไปปรับนะคะแต่ว่ายังปรับกันได้นะอาจจะเป็นเดือนที่เราต้องเข้าไปพูดคุยกันช่วยเหลือกันแล้วก็ต้องพากันไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะจะทำให้เรื่องของความรักดีมากขึ้นคือบางคู่แบบกังวลใจเรื่องเงินไม่เคยพาคู่ครองความรักไปเที่ยวเลยนะฉันต้องเปลี่ยนนะมันมีเรื่องของการไปท่องเที่ยวนะที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายที่เยอะนะคะฉันก็ถือว่าสามารถที่จะหานะคะในเรื่องของแพ็กเกจการท่องเที่ยวแบบถูกๆนะคะแล้วก็พากันไปเปลี่ยนบรรยากาศนะจะทำให้เรื่องของความรักหวานชื่นค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 34 นะถึง 36 ปีต้องรู้จักกระตุ้นกับเรื่องงานต้องสร้างเป้าหมายกับเรื่องของการทำงานให้มากที่สุดโดยเฉพาะนะคะการทำงานต้องเน้นการบริการนะคะแล้วก็ต้องเน้นในเรื่องของการทำความเข้าใจด้วยนะคะเดือนนี้ถือว่าอาจจะมีปัญหาบ้างนะคะแต่ถือว่าการทำงานยังอยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมได้หรือปรับเปลี่ยนได้ส่วนเรื่องของการเงินนี้ต้องควบคุมนิดนึงอาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกิดขึ้นนะคะแต่ถ้ามีปัญหาด้านการเงินก็จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือส่วนเรื่องของความรักนี่นะคะสำหรับคนโสดต้องระวังนะคะจะไปรักกับคนที่มีเจ้าของแล้วหรือมีการคบซ้อนนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาให้ระวังปัญหาเรื่องของมือที่3สุขภาพร่างกายก็ปัญหาอาหารการกินการแพ้อาหารช่องท้องกระเพาะอาหารนะคะท้องอืดท้องเฟ้อท้องร่วงนะคะหรือว่านะอาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องนะคะกับเรื่องของอาหารเป็นพิษด้วยอันนี้ก็ต้องระวังคนที่เกิดในช่วงอายุ 37 ถึง 39 ปีนะคะถือว่าการทำงานส่งผลดีนะคะมีโอกาสที่จะก้าวหน้านะคะแล้วก็เรื่องของการเงินก็รายได้ดีมีสภาพคล่องด้วยนะส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดยังไม่เด่นนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องไปปรับกันคือคนที่เกิดช่วงนี้เด่นเรื่องการเงินนะอาจจะถูกเรียกไปนะคะในเรื่องของการแบบปรับเงินเดือนขึ้นนะคะหรือว่าบางคนที่ทำเรื่องหรือทำเอกสารในเรื่องของการเงินเอาไว้นะก็มีโอกาสที่จะผ่านนะคะหรือมีข่าวดีเช่นเดียวกันนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะอายุ 40 ปีนะจะอิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามาทับบ้างแต่ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีโดยเฉพาะคนที่ทำงานในอุตสาหกรรมใหญ่ๆทำงานในโรงงานทำงานเครื่องจักรนะคะแล้วก็เป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายเหล็กโลหะอะไหล่โรงกลึงนะคะขายสังกะสีงานในอุตสาหกรรมแปรรูปนะคะต่างๆนะคะแล้วคนที่เป็นแพทย์เป็นพยาบาลด้วยถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานนะคะคนที่ไม่ได้ทำอาชีพด้านนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างก็คือเปลี่ยนงานย้ายงานแหละหรือมีการโยกย้ายสาขาบ้างนะแต่เป็นการเปลี่ยนที่ดีบางคนก็มีเรื่องของการ ไปทำงานที่ต่างประเทศเห็นไหมคะหรือว่าอาจจะ เซ้งกิจการเก่าแล้วสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่อะไรประมาณนี้นะคะมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า สิ่งเก่าๆที่มันไม่ดีอ่ะมันกำลังจะไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีมากขึ้นแต่เดือนนี้ก็ต้องควบคุมอารมณ์อย่าใจร้อนนิดนึงแล้วก็รอบคอบเรื่องเอกสารการทำงานนะคะส่วนเรื่องของการเงินอาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายบ้างนะคะฉะนั้นต้องควบคุมแต่ถือว่าการเงินเนี่ยยังสามารถแก้ไขได้หรือยังมีคนเข้ามาช่วยนะส่วนเรื่องของความรักคนโสดจะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนต่างถิ่นต่างชาติรวมถึงคนที่ประกอบอาชีพที่พูดมาด้วยอาจจะเข้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาอาจจะมีปัญหากันแต่ยังปรับความรักกันได้นะคะต้องกลับไปปรับกันนะแล้วก็ทำความเข้าใจกันให้มากหน่อยนะสุขภาพร่างกายก็ยังต้องดูแลเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการผ่าตัดถ้าอยู่ในช่วงเดือนที่กำลังผ่าตัดการผ่าตัดนี้จะเป็นไปได้ด้วยดีสุขภาพร่างกายจะแข็งแรงมากขึ้นหรือคนไหนที่อยู่ในช่วงที่กำลังจะคลอดลูกนะคะก็ถือว่าถ้ามีการคลอดธรรมชาติหรือมีการผ่าคลอดเงี้ยมองว่าไม่เสียหายก็จะเป็นเดือนที่สุขภาพร่างกายนี่น่าจะกลับมาฟื้นตัวแล้วดีมากขึ้นนะคะแต่ก็ต้องหาเวลาไปตรวจสุขภาพแล้วก็หาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะคะจะทำให้ดวงชะตานี่นะคะไปได้ไกลเลยนะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 41-43 ปีดวงเด่นเรื่องงานเพราะความมุ่งมั่นเป็นคนที่ขยันการทำงานจะประสบความสำเร็จเดือนนี้ต้องวิ่งเรื่องงานให้เยอะหน่อยนะคะการเงินก็รายได้ยังเกิดสภาพคล่องอยู่นะคะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดก็อาจจะเป็นเดือนที่นะคะรอการตอบรับอยู่แหละนะคะแล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ต้องค่อยเป็นค่อยไปส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยความรักอยากให้ไปปรับกันนะคะคนที่เกิดในช่วงอายุ 44-46 ปีนะถือว่าเด่นเรื่องของการเริ่มต้นงานแล้วก็เรื่องของการเดินทางหรือลูกหลานบริวารลูกน้องเก่งๆนะคะจะเข้ามานะช่วยเหลือกับเรื่องงานหรือธุรกิจด้วยส่วนในเรื่องของการเงินก็ส่งผลดีค่ะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดพบรักต่างวัยนะเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นนะยังไม่ต้องการผูกมัดนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะยังเป็นความรักที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะเพียงแต่อยากให้หาเวลาไปท่องเที่ยวร่วมกันด้วยจะทำให้เรื่องของความรักดีมากขึ้นแล้วคนที่เกิดในช่วงอายุนี้อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการไปฝึกฝนอบรมงานด้วยนะคะก็จะสามารถทำให้ส่งเสริมดวงการทำงานที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 47-49 ปีนะคะการทำงานอาจจะยุ่งๆบ้างแต่จะเป็นปัญหาแค่2เดือนนะจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะบางคนมีธุรกิจมากกว่า1ธุรกิจนะคะหรือว่ากำลังอยู่ในช่วงที่กำลังปรับเปลี่ยนในเรื่องของธุรกิจการงานหรือกำลังจะควบกิจการก็ได้นะฉะนั้นก็ถือว่านะคะยังเกิดโอกาสกับเรื่องของการทำงานแน่นอนนะส่วนการเงินอาจจะเป็นเดือนที่หมุนจ่ายเงินค่อนข้างมากนะคะแต่ว่าเป็นการหมุนจ่ายที่ยังเกิดประโยชน์แล้วก็ปัญหาด้านการเงินจะค่อยๆคลี่คลายไปเองนะคะแต่เดือนนี้ก็ไม่ควรใช้จ่ายเยอะแล้วก็ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินนะส่วนเรื่องของความรักนี่นะคะสำหรับคนโสดเนี่ยนะคะก็มองว่ายังเป็นความรักที่ ยังต้องใช้เวลา ส่วนคนที่มีคู่นะคะยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังปรับกันได้ เพียงแต่ว่าต้องหาช่วงวันหยุดนะคะ ไปท่องเที่ยวหรือว่าในช่วงเดือนหนึ่งอะนะคะ หรือว่าช่วง 2 เดือนเนี่ยมันต้องมีเรื่องของการแบบไปเปลี่ยนบรรยากาศพากันไปเที่ยวบ้าง จะทำให้เรื่องของความรักสดชื่นมากขึ้นนะคะ แล้วคนไหนที่มีปัญหาเรื่องของการเงินนะคะ คือให้เขายืมไปแล้วอะมีโอกาสจะได้เงินคืนไหมถือว่ามีโอกาสอยู่แต่ให้ดูในช่วงแรกนะคะก็คือช่วง 2 เดือนนี้ ถ้าได้คืนจะได้คืนบางส่วนนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุนะคะ 50-52 ปีนะเดือนนี้นะอาจจะมีปัญหาจุกจิกกับเรื่องของการทำงานให้ต้องปรับปรุงบ้าง แล้วก็กระตุ้นกับเรื่องของการทำงานหรือการลงทุนนะคะ หรือว่าธุรกิจก็ต้องเน้นการบริการนะคะ แต่ถือว่าการทำงานก็ยังเป็นเดือนที่เรายังรู้สึกว่ามันคุมได้แหละ หรือว่ายังเป็นไปตามที่ตั้งเป้าเอาไว้อยู่นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะมองว่ารายได้ยังมีค่าใช้จ่ายเยอะนะ ค่าใช้จ่ายจุกจิกนะฉะนั้นต้องควบคุมการเงินนิดหนึ่ง ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ต้องระมัดระวังจะมีปัญหาเรื่องของปัญหาคบซ้อนหรือปัญหาเรื่องมือที่3นะคะ สุขภาพร่างกายต้องควบคุมเรื่องของอาหารการกินนะคะ ไขมันในเลือดนะคะ น้ำหนักตัวนะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 53-56 ปี เดือนนี้ยังดีกับเรื่องของการทำงานนะคะ แต่คุณสุภาพสตรีเนี่ยจะเข้ามาควบคุมเรื่องงานนะหรือเข้ามานะคะทำให้เกิดเป้าหมายที่ดีนะอาจจะถูกกดดันบ้างแต่ถือว่าส่งผลดีนะ การเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องโดยเฉพาะกำลังจะขาย หรือกำลังจะลงทุนอะไรยังไงก็ยังเกิดกำไรอยู่ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะอยากให้ไปปรับกันนะคะ จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ดีมากขึ้นนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 57 นะคะถึง 60 ปีนะอาจจะมีปัญหาเข้ามานะทำให้อาจจะติดขัดบ้างแต่ถือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะมันเป็นทุกขลาภเพราะมันเป็นช่วงที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปสิ่งที่ดีมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆมันต้องยอมเสียบางอย่างไปเพื่อที่จะได้สิ่งใหม่ที่ดีกว่านะถ้ามองเรื่องของการทำงานนี่ก็คืออาจจะมีการโยกย้ายบ้างแต่โยกย้ายที่ดีขึ้นอาจจะมีปัญหาเข้ามาให้ต้องแก้ไขบ้างแต่ว่าปัญหาที่เข้ามากลับทำให้เกิดโอกาสนะคะส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างแต่เดือนนี้เป็นทุกขลาภมันก็จะมีเรื่องของการเงินที่มีโอกาสจะกลับมาหรือการเงินชดเชยบางส่วนเข้ามาด้วยนะคะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะก็ถือว่าอาจจะมีปัญหากันบ้างนี่ให้ไปปรับกันนะคะมองว่ายังเป็นปัญหาที่ยังปรับกันได้แต่มันก็มีอิทธิพลของให้การหย่าร้างไงฉันต้องควบคุมนะในเรื่องของชีวิตคู่ชีวิตรักด้วยนะคะแล้วบางคนก็ไม่ได้ หย่ากันแบบจริงจังอาจจะเป็นการหย่าแก้เคล็ดก็ได้นี่ก็มองไม่เสียหายสุขภาพร่างกายก็เรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการผ่าตัดนะแต่มองว่าถ้ามีสุขภาพเกิดขึ้นนะคะแล้วอาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังจะรักษาหรือกำลังฟื้นฟูร่างกายร่างกายจะดีมากยิ่งขึ้นนะคะ บางคนอยู่ในช่วงที่กำลังจะเซ้งกิจการนะคะแล้วก็จะเดินทางไปอยู่ต่างประเทศหรือจะย้ายถิ่นฐานอันนี้มองว่าไม่เสียหายหรือว่านะคะบ้านที่อยู่อาศัยหรือร้านค้าเนี่ยอาจจะเป็นเดือนที่เราแบบรื้อของเก่าแล้วก็สร้างใหม่อันนี้ก็เป็นสถานการณ์เหมือนกันนะไม่ผิดค่ะคนที่เกิดในช่วงอายุ 61-63 ปีนะคะเด่นเรื่องงานมากมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือได้คนเก่งๆนะคะเข้ามาทำให้เรื่องของการทำงานหรือการทำธุรกิจนี้เติบโตเลยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องการเงินมาจากงานนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรกันเพียงแต่เดือนนี้อาจจะยุ่งเรื่องงานฉะนั้นต้องใส่ใจกันหรือว่าต้องหาเวลารับประทานอาหารร่วมกันด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 64-66 ปีต้องระวังนิดหนึ่งจะมีปัญหาเรื่องงานติดขัดไม่ราบรื่นนะคะ หรือว่ามีคนนำความเดือดร้อนมาให้อาจจะมีการเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ หรือถูกวิพากษ์วิจารณ์ด้วยทำให้เรื่องของการทำงานนะคะ ค่อนข้างได้รับผลกระทบฉะนั้นต้องระวังกับเรื่องของการทำงานให้มากที่สุดนะคะต้องระมัดระวังปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความด้วย เดือนนี้ไม่ควรนะคะวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเขานะคะ จะทำให้กระทบกับเรื่องของงานนะคะ หรือหน้าที่ รวมถึงเรื่องของสุขภาพร่างกายอาจจะเป็นปัญหาหนึ่งที่เข้ามากระทบกับเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ ฉะนั้นยังต้องใส่ใจกับเรื่องงานแล้วก็ต้องดูแลตัวเองให้มาก อย่าไปเครียด อย่าไปคิดมากนะ คือบางคนไม่มีปัญหาเลยแต่แบบอยากจะออกจากงานน่ะมันยังออกไม่ได้อะพูดมานานแล้วมันก็ยังออกไม่ได้สักทีเลยเบื่อเลยเครียดเลยเหนื่อย ไม่ต้องไปเครียดค่ะ อยู่กับปัจจุบันเดี๋ยวปัญหาก็จะค่อยๆคลี่คลายลงไปเอง ส่วนเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายเยอะ มีดวงจะถูกหลอกถูกโกง แล้วก็อาจจะมีการต่อเติมซ่อมแซม หรือปัญหาสุขภาพก็ทำให้เกิดค่าใช้จ่าย เรื่องของการค้ำประกันต่างๆ ให้หลีกเลี่ยงเลยนะคะ แล้วก็ปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความเนี่ยอาจจะเข้ามานะ ฉะนั้นการเงินนะคะไม่ควรเคลื่อนไหวเลย เพราะมันเป็นอิทธิพลของไพ่หนี้สินพลุงพลังไง ฉะนั้นคนที่เกิดในช่วงวัยนี้ต้องระวังนะคะ แล้วก็เรื่องของความรักนี่ต้องไปปรับกันนะคะ ให้มากๆหน่อยจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ปัญหานี้ก็พูดไม่ได้ด้วยนะ พูดปุ๊บก็ มันเคลียร์ปัญหาไม่ได้ ฉะนั้นต้องระวังนะ เรื่องของความไม่เข้าใจกัน หรือคู่ครองคนรักอาจจะมีปัญหาสุขภาพ รวมถึงตัวเองด้วยนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพเช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้นถือว่าเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่มีเคราะห์นะคะ ก็ต้องหาเวลาไปตรวจสุขภาพด้วย ลดความเครียดลงพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารให้เป็นเวลาดื่มน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการ รวมถึงนะคะ ต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคผ้าห่อศพโลงศพ หรือว่าบริจาคเงินส่วนหนึ่งช่วยเหลือโรงพยาบาล หรืออุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์นะคะ จะสามารถทำให้ดวงชะตาที่ติดขัดดีมากขึ้นค่ะ คนที่นะคะเกิดในช่วงอายุ 67 นะคะ จนถึง 69 ปีดวงเด่นเรื่องงานนะอาจจะมีเรื่องของข่าวดีนะคะ หรือความสำเร็จกับเรื่องของการทำงานเกิดขึ้น ถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญ การเงินนี่รายได้ดีเลยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี้เป็นความรักที่สดชื่นนะคะ รวมถึงลูกหลานนะคะ อาจจะนำข่าวดีเรื่องของการทำงานนะคะ หรือเรื่องของการเรียนมาให้นะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 70-72 ปี ถือว่าเดือนนี้ยังส่งผลดีนะคะ กับเรื่องงานการเงินนะคะ แล้วก็เรื่องของความรักด้วย สุขภาพร่างกายนะก็จะแข็งแรงมากขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีคนที่เก่งๆ คนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ เข้ามาให้คำแนะนำหรือเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือเข้ามาดูแล ทั้งเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะ เป็นอย่างดีนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 73 นะคะถึง 76 ปี เดือนนี้ต้องระวังปัญหาเรื่องสุขภาพ ถ้าอยู่ในช่วงที่มีปัญหาสุขภาพหัวใจความดันนะคะนี้มองว่าต้องควบคุมอาหารการกินนิดนึงต้องดื่มน้ำให้เพียงพอนะพอพ้น 3 เดือนไปแล้วสุขภาพร่างกายจะดีขึ้น หรือคนไหนที่อยู่ในช่วงที่กำลังจะเข้ารับการผ่าตัดนะถือว่าเรื่องของการผ่าตัดนี้นะคะ จะเป็นการผ่าตัดที่ทำให้เรื่องของสุขภาพร่างกายเนี่ยนะกลับมาเคลื่อนไหวนะหรือมีสุขภาพร่างกายนะที่ดีมากขึ้นนะคะหรือการไหลเวียนของเลือดก็จะดีขึ้นหรือการทำงานของหัวใจเนี่ยก็จะดีมากขึ้นด้วยแต่ต้องใช้เวลาถึง3เดือนฉะนั้นมองว่านะคะในช่วงเดือนนี้นะคะในเรื่องของการดูแลรักษาเนี่ยนะคะหน้าที่จะเข้ามานะคะทำให้ส่งผลในด้านดีแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะก็จะมีคนในครอบครัวนะคะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะหรือเข้ามาแก้ไขปัญหาให้ทุกเรื่องเลยนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุนะคะ77นะคะถึง80ปีนี่ถือว่าส่งผลดีนะคะโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะอาจจะเข้ามาดูแลหรือเข้ามาให้การช่วยเหลือทุกเรื่องคืออาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้หรืออาจจะเป็นพี่สาวก็ได้หรือเป็นญาติพี่น้องที่เป็นผู้หญิงนะหรือลูกหลานนะเข้ามาให้การช่วยเหลือกันนะคะแล้วก็เข้ามานำข่าวดีให้นะคะทำให้นะคะในเรื่องของข่าวดีทุกอย่างจะเกิดขึ้นเลยถ้ามีปัญหาเรื่องการงานนะคะเขาก็จะเข้ามาดูแลหรือควบคุมงานให้แล้วก็ได้คนเก่งเข้ามาดูแลหรือว่าเข้ามาควบคุมกิจการงานให้เป็นอย่างดีการเงินรายได้ก็ดีเห็นไหมคะเข้ามาช่วยเหลือดูแลนะคะแล้วก็เรื่องของความสุขในครอบครัวก็ดีด้วยสุขภาพร่างกายก็จะเจอคุณหมอเก่งๆนะหรือมีคุณสุภาพสตรีเข้ามาแนะนำคุณหมอเก่งๆให้นี่แหละนะคะทำให้สุขภาพร่างกายจะกลับมาแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็ลูกหลานเนี่ยที่เป็นคุณสุภาพสตรีเนี่ยก็จะเข้ามานะให้ความสุขนะคะหรือเข้ามานำข่าวดีให้ทุกเรื่องเลยนะคะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะก็ถือว่านะอิทธิพลของไพ่ใบใหญ่เข้ามามันก็เป็นไพ่ความสามารถอาจจะมีไพ่เสียหายบ้างคือ10ดาบมันเป็นงานที่เราไม่ค่อยถนัดนะคะแต่ว่าพอเรียนรู้แล้วนะคะหรือศึกษาไปแล้วเนี่ยหรือลงมือทำแล้วมันเกิดโอกาสที่มันเพิ่มมากขึ้นหรือไปได้ไกลมากขึ้นนะคะแล้วมันก็ยังเป็นอิทธิพลของไพ่ที่บอกว่าอย่าไปยึดติดกับไอ้เรื่องเก่าๆด้วยนะเดือนนี้ต้องทิ้งในเรื่องของเก่าๆไปแล้วสร้างนะคะในเรื่องของโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะต้องมีมุมมองใหม่ๆนะคะแล้วก็ใช้วิกฤตนะให้มันเป็นโอกาสนะจะทำให้นะคะดวงชะตานะคะไปได้ไกลแน่นอนค่ะส่วนเรื่องของความรักก็ต้องไประวังนะคะแล้วก็ไปปรับความสัมพันธ์กันให้มากๆหน่อยนะคะเพราะว่าอาจจะมีอิทธิพลของไพ่การคบซ้อนเข้ามานะคะแล้วก็เรื่องของการสับรางนะคะในเรื่องของการคบหานะคะอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะต้องทำสิ่งที่ถูกต้องนะจะทำให้เรื่องของความรักนะคะหรือว่าคู่ที่ดีเนี่ยนะคะเข้ามานะคะส่งเสริมดวงชะตานะคะช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ